สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ วันนี้เราจะออกต่างจังหวัดกัน
ขาไม่ออกไปไหน
เรา ไปไอ้อะไรนะมูลนิธิหลวงพ่อโต
นี่
ที่จะอยู่แถวสีคิ้ว
เหรอ
ไอ้ของเขา โดยชาวบ้านก็เรียกกันว่าวัดสรพงษ์
นั
เราไม่ได้ไปนานละ
่น
หลายปีละห้าหกปีเราจะไปดูว่าความเปลี่ยนแปลงเขาจะเยอะแค่ไหน
อืม เรา หนีลูกเที่ยวนะคะวันนี้ <laughs> มากันแค่สองคนค่ะ อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ ใกล้ๆถึงเราแวะตรงไหนทำอะไรเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพถนนหนทางให้ดูเนาะ
อืม
อาจจะเจอกันที่มูลนิธิ วิหารหลวงพ่อโตเลยก็ได้โอเคครับ
อ่า นี่ อ่า ดูถนนหนทางเราก่อนนะคะ นี่
อันนี้เรากำลังออกจากหมู่บ้านแถวถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนนทบุรีช่วงนี้ออกจากบ้านเวลา เกือบแปดโมงครับ
เจ็ดโมงฝ่าเอง
เจ็ดโมงห้าสิบห้านาที
<laughs> โอ้ยเนาะไม่ต้องกดอะไรเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ
อืม
ประมาณสามห้านาทีตอนนี้จากที่เดินทางมาจากบางบัวทองมาถึงตรงเนี้ยตรงนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอวังน้อย เดินทางครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้จะอยู่แถวแถวไอ้ มหาลัย อะไรตรงเนี้ย ตรงที่น้องตุ๊กตาเขาเรียนอยู่
อืม เออ ก็ไวอยู่นะ เราก็เดินทางมาไวอยู่ อีกนานไหม
ก็อีกประมาณไม่คิดว่าน่าสองชั่วโมงน่าจะถึงนะถึงนู่นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณน่าสิบเอ็ดโมง
เหรอ
คิดว่านะ
ตามนั้น ถ้ารถไม่ติดก็คงจะไวอยู่มั้งนะ
ใช่พอเราไปเรื่อยเราไม่รีบร้อนขับแค่แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเอง
อืม เอ ไม่ต้องเร็วมาก โอเคแล้วนะ
ได้ถ่ายได้ป่ะไม่รู้ต้องแวะดูว่า
เออ
เอาไม่ปิดอีก โอเคครับตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันต่อเนาะ
อืม
หลังจากกินข้าวที่ ครัวบ้านสวน
อืม ตัวบ้านสวนเนี่ย
รถเยอะเลย
รถเยอะ
หมดงบไป สองคนแปดสิบบาท
ๆ เอ๊
เที่ยวแบบ
บันบาน
ประหยัดประหยัด
<laughs> ได้ นี
ตอน่นี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งแล้วตั้งแต่เราออกมาจากบ้าน เกือบแปดโมง มานี่ก็ชั่วโมงกว่านะเรา
นี่
มีเวลาพักแวะตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่เนี่ยสวนอาหารเขาก็สวยดีนะ ร่มรื่นแล้วก็ที่จอดรถก็เยอะมาก
โอเคแต่ข้าวแกงข้าวขาหมูก็พอใช้ได้
อาหารก็อร่อย ได้เนาะ
ก็ถึงเออก็ถึงขนาดว้าว
ข้าวหมูแดงก็อร่อยอยู่ ให้เยอะด้วย
โอเคเดินทางกันต่อจ้า
เย้ อ่ะตอนนี้เราไงพี่เปียก
กำลังจะออกถนนเลี่ยงเมืองไงเราไม่ต้องผ่านตัวสระบุรี
เหรอ
ไม่ต้องผ่านตรงนี้เราจะเลี้ยวขึ้นทาง ที่จะออกไปทางโคราชเลยนี่
อืม
ข้างหน้านี้
นี่ข้างหน้านี้ แยกแยกแยก <laughs> นี่ วันนี้เขาทำถนนดีเนาะ หลายสาขา หลายแยก มีสะพานด้วย
ตรงนี้เป็นเส้นเลี่ยงเมืองสระบุรี
เออ โอ้โห อีกหน่อยก็จะมีรถไฟไปโคราชเปล่า
มีไงรถไฟความเร็วสูง
เหรอ
เออเขากำลังจะสร้างอยู่
เออ มีจริงอะโอ้ย พูดเล่นเอาจริงด้วยเว้ย โอ้โห นี่ดูถนนเขา แยกสาขาเยอะแยะไปหมด ใต้สะพงใต้สะพาน คนเราก็หัวดีนะทำถนนตรงนู้นตรงนี้
เนี่ยข้างบนนี่ก็น่าจะเป็นทางด่วนนะ ทางมอเตอร์เวย์ที่จะผ่านไปโคราชอ่ะ
เหรอ อ๋อ
แต่เขายังไม่ได้เปิดให้ใช้มั้งหรือยังไม่เสร็จเลยนะ
อืม อืม ก็ดีนะ แต่ก่อนนี้ไปไหนมาไหนมันไกล นี่มันใกล้ ดีมาก นี่ ทางที่เรามาผ่านภูเขาด้วยจ้า นี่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  เขาสวยมากเลยเนี่ย
เสียงดังเลย
เนี่ย เขาสวยจริงๆ อืม ทางเขาดีมากเลยนะเนี่ย พัฒนา เยอะมาก แต่ก่อนนี้ยังแบบขรุขระถนนยังไม่ค่อยดี เหมือนตอนนี้อ่ะดีมาก เขานะ นี่ชอบจริงๆผ่านภูเขาเนี่ย วิวสวยเนี่ย นั่งกินลมชมวิวเนี่ย วิวข้างๆเนี่ยสวยมากเลย ข้างทางมีพระองค์ใหญ่อยู่ข้างทางด้วยนะคะนี่ พระองค์ใหญ่มากยังสร้างไม่เสร็จ
สร้างเสร็จแล้วบูรณะ
บูรณะเหรอ
เออสร้างเสร็จไปตั้งนานแล้ว
สวย สวย ไม่เห็นเขามีโครงนี้เขานึกว่ายังสร้างไม่เสร็จเอาสร้างเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จมาตั้งหลายปีก็แค่บูรณะเฉย
เหรอ ไป นี่อ่ะ ถึงแล้ว
ครับตอนนี้เราก็ถึงวิหารหลวงพ่อโต
นี่
มูลที่สของสรพงษ์แล้วเนาะเรามาดูว่า
หลวงพ่อที่ทำตัว
จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
ใช
จากที่สรพงษ์ไม่อยู่แล้ว
่ เออใช่
ว่ามีอะไรเปลี่ยนป่ะ
อืม
แต่เราก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วแหละ
ใช่ใช่
ตรงนี้แต่ก่อนไม่มีร้านอาหารไม่มีร้านอาหารแล้วนะ
นานมาก เออดูเดี๋ยวมีบ้านมีช่องแล้ว
นี่คือทางเข้าครับ
นี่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  นี่
สมเด็จพุทธโอ้แต่ดูไม่มีอะไรนะครับก็คือดูยังดูสวยงามอยู่นะ
หลวงปู่โต
เข้าทางไหนเข้าทางนี้ป่ะ
ใช่มั้ง
ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ทางนู้นนะ
นี่ไงเปิดแล้ว
ดูวิวสวยงาม
นี่เห็นไหม วิวข้างๆใช่ยังสวยงามเหมือนเดิม
เออก็ยังดูดีอยู่นะ
อืม
ถ่ายไปเรื่อยเออเนี่ย
สวยงามเหมือนเดิมเนี่ยมันทางเข้า
ทางเข้า แต่ดูคน จะเยอะไหมวันนี้วันธรรมดาวันนี้วันจันทร์เนาะ
ใช่วันนี้มันธรรมดา
วันธรรมดา
ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่าแต่ก็มีคนแหละ เพราะฉะนั้นเราก็เคยมาแล้ววันธรรมดาเหมือนกันนะ
เราก็วิ่งหาที่จอดรถเอ๊ะแต่ดูเงียบเหงาไปนะ
ใช่
ดูไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
อ๋อสอคงไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วทางก็ปลูกอะไรก็ไม่รู้
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ อืม
เนาะ
อ๋อนั่นปลูกยังไม่เสร็จก็ยังค้างอยู่
อืม
เอ๊ะนี่ก็ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายทำข้างในให้ดู อีกที
ว่าเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน
ใช่ว่าแต่ดูแล้วก็นักท่องเที่ยวยังพอมีแต่ก็มีเยอะมากไม่ไม่แน่นหนาไม่แน่นเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
จะมีรถทัวร์รถอะไรมาลง
อ่ามีบ้านมีช่อง นี
นี่ดูวิหารเนี่ยสวยงามอยู่
่ นี่
วิหารหลวงพ่อโตอยู่ข้างใน
ใช่ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนละกัน
ไง มืดไหมภาพไม่น่าจะมืดเนาะ
มืดพี่เปียก
อืมตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
อืมตรงนี้จะเป็นที่
ใช่แต่ก่อนเป็น
ให้กิน
เป็นที่ทานไทยราดหน้าฟรี
อาหารฟรี ใช่แล้วก็หวานเย็นฟรี
หรือว่าวันนี้วันธรรมดามีน่าจะมีเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ เออสงสัยมีวันเสาร์อาทิตย์มั้งวันธรรมดาไม่มีเพราะว่าค่าของมันดี
เออ แต่นักท่องเที่ยวก็เห็นรถตู้เห็นอะไรมาเยอะนะ
อืม
เนี่ยแต่ก่อนคนจะมาทำบุญตรงนี้มากเยอะมาก
วันธรรมดา ใช่ ทีนี้เป็นธรรมดาคนเลยน้อย
แต่บรรยากาศดีร่มรื่น
อืม มีที่ให้เด็กเล่นด้วย
กาแฟร้านกาแฟนี่ยังอยู่เนาะ
ใช่ ร้านกาแฟยังอยู่ อืม อยู่ป่า
มันไม่เป็นอย่างนี้วะ ไม่ไม่เปิด
บรรยากาศดีร่มรื่นนะ บรรยากาศดีนะดูเด็กมีปลาด้วย นี่
แต่คนก็ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคนจะเยอะมากไอ้นี่คนน้อยก็ดีเนาะ
ใช่ ใช่
นี่ป่านี้เยอะ สวนก็ยังมีคนดูแลร่มรื่นอยู่
บรรยากาศร่มรื่น อืม
เนี่ยที่นั่งเล่นนั่งอะไร
อืมปลาเยอะมากนี่ปลาอะไรพี่เปียก
ปลาตะเพียนปลานิลอะไรพี่มั้ง
เหรอ ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนมากกว่าเนาะ แล้วก็ปลาอะไรปลา ปลาสี ปลาหมอสีเนาะ โอ้โห
แล้วดูความสวยงาม
อืม
สวนก็ยังร่มรื่นน่าเล่นน่านั่งพักผ่อน
โอ้ดูดิพี่เปียกนี่ นะดูดีเลย นี่บรรยากาศเขาดีมากนี่ แล้วน้องปลา โอ้โห ได้ที่นั่งเล่นอย่างดีเลยเนี่ย
โอ้นี่มีฟังเสียงน้ำตกเพลินๆนี่น้องมาให้อาหารปลา
อือหือ
นี่ครับบรรยากาศสวนครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค ไป เราไปไหว้พระ หลวงพ่อพี่จันโตกันข้างใน
เขาไปตรงที่วิหารใช่ไหม
ใช่ ไปดูว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้มานานแล้ว นานมาก วันนี้เป็นธรรมดานะ คนก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่
แต่ก็มีรถตู้มาเยอะอยู่นะมาเรื่อยๆอยู่
ใช่
แต่ถามว่าความเงียบเยอะไหม เยอะมาก
อ่า
ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคนนี้เดินแบบ
<laughs> ใช่
นี่ครับสวนร่มรื่นตกแต่งได้สวยงาม
อืม ดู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 เนี่ยนี่ก็สวย ทำสวยนะนี่
ทำบุญ
อืม อือหือสวยมากเลย สวยจริงๆเลยดูดิ ดูบอนมากเลย สวยมากจริงๆ
สวัสดีค่ะ
โอเค ไป เราไปไหว้พระ หลวงพ่อพี่จันโตกันข้างใน
เขาไปตรงที่วิหารใช่ไหม
ใช่ ไปดูว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้มานานแล้ว นานมาก วันนี้เป็นธรรมดานะ คนก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่
แต่ก็มีรถตู้มาเยอะอยู่นะมาเรื่อยๆอยู่
ใช่
แต่ถามว่าความเงียบเยอะไหม เยอะมาก
อ่า
ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคนนี้เดินแบบ
<laughs> ใช่
นี่ครับสวนร่มรื่นตกแต่งได้สวยงาม
อืม ดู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 เนี่ยนี่ก็สวย ทำสวยนะนี่
ทำ
อืม อือหือสวยมากเลย สวยจริงๆเลยดูดิ ดูบานมากเลย เนาะ สวยมากจริงๆ
ไม่เคยเข้ามาเข้ามากว้างเลย นี่กี่ร้อยไร่นะคะ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบไร่พี่
ค่ะวันนี้
เดี๋ยวดูเลขที่โฉนดมันไม่เห็นเลย
ข้างบนนี้ไง
อะไรคะ อ๋อ สามสี่สอง แค่นี้ใช่ไหม มันเดือนอะไรคะ
ขอการทนาบุญนะคะขอบคุณพี่ฉลวยนะคะฉลวยพิมพ์ทองค่ะมีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพบัวที่ดิน ถวายแด่
นี่ครับเป็นภาพเก่าๆของ คุณสรพงษ์นะพี่สรพงษ์ที่แกเคยแสดงหนังเรื่องอะไรบ้างก็เอาโปสเตอร์โปสเตอร์มาแปะไว้เนี่ยดูนะครับภาพแต่ละภาพเนี่ย นี่ครับมีหลายเรื่องครับที่มาตั้งไว้เนี่ยอ๋อนี่น่าจะ โกนน่าโกนหัวบวชวะ นี่ครับ ภาพบอกแก่สรพงษ์ก็ยังอยู่ หม่อมเจ้าหม่อมหลวงนะ ยุคนเนาะ ก็จะไม่ผิดนะ นี่ครับความเปลี่ยนแปลงจากที่สรพงษ์ไม่อยู่ นี่ครับรูปภาพแต่ละภาพสมัยเรียนหนุ่ม
ภาพสรพงษ์เก่าๆหล่อจริงๆนะ อือหือ
พี่เอกสรพงษ์
อืม นี่ตอนหนุ่มยิ่งหล่อ
นี่อะไรนะ
อรสา
ของเจ้าชาตรีป่ะ
เออหม่อมเจ้าชาตรี อือหือ
นี่ ใครนะ
อันนี้คือปิยมาศ
ดีมากเหรอ
อืม
แต่
กับสรพงษ์ชาตรี ที่เล่นมาดามยี่หุบไง อืม ไปเราไปไหว้กันข้างในต่อ นี่ ก็สวยนะยังทำไม่เสร็จดีหรอก แต่ตรงท่านเข้า
อุ้ยเดินมาตกใจว่าสรพงษ์ยืนดูเหมือนจริงเลย
ใช่ <laughs>
ปิดได้เลยครับปิดทองปิดได้องค์นี้มีแผ่นทองเข้ามาปิดได้เลยครับปิดทอง
อ๋อ
ปิดได้องค์นี้องค์เดียวนะครับรอบๆมหาวิหารไม่มีที่ปิด
ลืม
จะไม่ได้บูชามาก็ไม่เป็นไรนะกราบไหว้ได้เลยครับกราบไหว้เสร็จแล้วเดินถวาย
ไม่ เอา
เดินมาด้านนี้ครับด้านซ้ายมือของเราด้านขวามือขององค์สมเด็จส่วนด้านนี้ทำบุญถวายผ้าหรือทำบุญรับโชคหรือทำบุญบูชาลอตเตอรี่
นี่เรา
หนึ่งร้อยบาทจากหนึ่งร้อยบาทท่านมาหยิบได้เลยครับลอตเตอรี่หนึ่งใบนะฮะหยิบมาเลยครับชอบใบไหนก็ดึงใบนั้นนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคนะครับหนึ่งร้อยบาทร่วมสร้างมหาวิหารหลังนี้ให้กับหลวงพ่อโตนะครับสร้างมหาวิหารให้มาร่มมันเย็นปัจจัยใส่ตู้แล้วก็หยิบนะครับลอตเตอรี่หนึ่งทำบุญให้ให้ทำบุญหนึ่งร้อยบาทจ้ะในลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
หนึ่งท่านได้หนึ่งน้อยหนึ่งร้อยบาทร่วมสร้างมหาวิหารให้กับหลวงปู่โตนะครับอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้แล้วมาหยิบเลยครับลอตเตอรี่อยู่ในพานนะจ๊ะ โมทนาบุญนะครับโชคดีนะครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ
คนละใบ
ฮะ
สุขภาพ
คนละใบ
แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทวีคูณกันทุกๆคนนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับโชคดีครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับจ้ะ
ของพี่เปียกนะ
ทำบุญ ร่วมสร้างมหาวิหารด้วยกันหนึ่งร้อยบาท หยิบได้ครับหนึ่งใบนะสองร้อยก็หยิบได้ครับหนึ่งสองใบนะจ๊ะโมทนาบุญนะครับโชคดีครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงฮะเดินถวายได้ครับเดินไปด้านนี้นะอย่างด้านซ้ายมือของเราด้านขวามือขององค์สมเด็จรอบๆมหาวิหารจะทำบุญอะไรก็เชิญนะครับทำบุญได้ตามศรัทธานะครับ ถ้าปีนี้เราจะปิดทองแห่ของแห่ วิ่งกันนะครับปิดทองแห่นะปิดทองแห่นะครับเสร็จเลยนะครับ เดินได้เลยนะสายของเรา รอบๆนี้มานะครับเหมือนกันนะครับทำบุญรับโชคทำบุญรับหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทได้ได้บารมีนะชอบไปไหนก็รวยนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทให้นะครับลอตเตอรี่หนึ่งห้า ชอบไปไหนก็รวยไปนะครับโมทนาบุญครับโชคดีนะครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปครับผมครับเฮงเฮงเฮงร่ำรวยบารมีกันทุกๆคนนะครับ สาธุสาธุนะครับโชคดีครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะในเรื่องลอตเตอรี่หนึ่งร้อยบาทชอบไปไหนก็รวยไปนะครับโมทนาสาธุครับโชคดีครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ
ไป
ถึงแล้ว
ตอนนี้เราจะขึ้นไปวิหารแล้วเนาะ
ใช่ เราจะไปวิหารแล้ว
นี่ดูความสวยงามนะครับผม
คนก็ทำน้ำไหลสวยเลย
ใช่
มันดูโบสถ์ไม่สวยมาก นะ
สวยก็ยังบูรณะอยู่นะก็ยังตั้งถือว่าไม่เสร็จก็ยังมาลงสีเขาไม่เรียกอะไรลงเออลงลงทองเหรอลงรับปักทองเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
หรือเรียกอะไรเราเรียกไม่ถูกเนาะดูวิหารสวย
ใช่ สวยมาก เขากำลังทำยังไม่เสร็จเลย นี่ถึงแล้ว
ห้าปีได้ไหมที่เราไม่ได้มาเนี่ย
วิ่งเกินนะพี่เปียก
เกินเหรอ
เกิน
ได้เหรอ
ใช่ เป็นสิบปีนะ
เหรอ
อืม เป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย
แต่ก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิม
ใช่
อ่าตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นนะครับ ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโต หลวงพ่อพุทธาจารย์โตใช่ไหม
ใช่หลวงพ่อพิจารโตพรหมรังสี ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
จ้าโมทนาบุญค่ะ
ครับ
ค่ะโมทนา
วันวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นอย่างนี้ไหม
เสาร์อาทิตย์เยอะกว่านี้
เยอะเนาะก็ยังก็ยังไม่ถึงขนาดของเดิมเนาะ
ค่ะแต่อธิษฐานด้านนี้นะคะดอกไม้ธูปเทียนทองเสร็จแล้วก็
อ่า อ๋อไหว้ก่อน
วางไว้ที่ขันเงินขันทองปิดทองหลวงพ่อโตได้เลย
ค่ะหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญเจ้าค่ะคุณพี่แสงเนี่ย ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานพร้อมด้วยครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงเจ้าค่ะ
นี่
โชคดีมีชัยเดินทางให้ปลอดภัยค่ะ
ถ่ายป่ะ
มีค่ะจ้ะ
ให้เดินไปเดี๋ยวถ่าย
เอามามาหนูแรกดีกว่า
ร้อนนี่ สวยมาก เป็นสีขาว
เดินตรงไปนะคะ กราบพัฒนาบอกมิสเตอร์โร โรเวนหรือเปล่า โรเวนหรือเปล่า โรเวน ค่ะค่ะหนึ่งท่านรวมเป็นถวายที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทพร้อมด้วยคุณพี่เพน เพนอะไร ค่ะคุณพี่เพนจันทร์ค่ะนะคะท่านร่วมบุญถวายที่ดินอีกหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทโมทนาสาธุเจ้าค่ะเดี๋ยวจะให้หลวงพ่อคูณ
อืม
อ่าให้รวมกันเจ้าค่ะคุณพันล้านเจ้าค่ะนะคะ อนุโมทนาบุญกับท่านทั้งสองนะคะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพดีแข็งแรง
อืม
บรรยากาศดีมากเลย
สวัสดีค่ะนะคะ
เป็นเหมือนสวนหย่อมสวยมากเลย
สวัสดีนะคะ
หมดความไม่รู้
นะคะเดี๋ยวเชิญนะคะแวะร่วมบุญร่วมกุศลด้านนี้ได้นะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางการโมทนาบุญคุณพระอนะคะคุณอุทัยคุณ
โอเค
สระอุไม่มาคุณอุเทนนะคะเมืองแสนพร้อมด้วยครอบครัว
อ้าว นั่นค่ะ
เศษพระดุงนะคะ
เดชพดุงค่ะ
เอาเดชพระดุงนะคะมีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดินถวายหลวงพ่อโตหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยค่ะ นะคะมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขทุกท่านนะคะสุขภาพดีและแข็งแรง สี่ร้อย